สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง EGA นั่นเองนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นคีย์บอร์ด TKL นะครับหรือว่า ten Keyless แบบ Mechanical Keyboard นะครับมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย สองสีด้วยกันนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีขาว นะครับสวิตช์ก็จะมีให้เลือก สอง แบบเหมือนกันก็คือ Red แล้วก็ Blue Switch นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันเลย หน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะแล้วก็มันจะแยกสีนะครับถ้าเป็นสีดำเนี่ยกล่องจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับส่วน ถ้าเป็นสีขาวนะครับกล่องจะเป็นสีขาวแบบนี้นั่นเอง นะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Full RGB นะครับนี่ EGA Spectrum นะครับก็คือเป็น Full RGB ของทาง EGA นั่นเอง นะครับผมเป็น TKL นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ แปดสิบเจ็ด ปุ่ม นะครับ ten keyless นะครับก็คือมันจะไม่มีnumpad ด้านข้างนั่นเอง นะครับผม ด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะไม่มีอะไรเลยนะครับมีชื่อรุ่นของเขาก็คือ Type K เจ็ด นะครับ EGA นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูสเปคหลังกล่องกัน ด้านหลังกล่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้เขียนอะไรมามากนะครับก็อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับอย่างที่บอกนะแล้วก็เป็นตัว TKL นะครับตัวนี้จะเป็นไทย เป็นไทย Layout นะครับหรือว่าคีย์ไทยนั่นเอง นะครับ ไฟนะครับมันจะรอดทั้งคีย์ไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมตัวเนี้ยปรับสีไฟมาค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็สว่าง พอที่จะ ถึงคีย์ด้านล่างนะครับถึงถึงแถวภาษาไทยด้านล่างนะครับก็คือเกือบเต็มคีย์ต้องบอกอย่างนี้นะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวิตช์ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบนะครับอย่างที่บอกนะเป็น Blue แล้วก็ Red Switch นะครับเลือกได้เลยนะครับถ้าใครที่ชอบเสียงเงียบๆก็เป็น Red Switch นะครับใครที่ชอบเสียงดังๆก็เป็น Blue Switch นะครับ อ่า ตรงนี้คือสเปคนะครับเป็น RGB Spectrum นะครับแล้วก็มัลติมีเดียมีทั้งหมด สิบเอ็ด ปุ่มนะครับผมอันนี้คือ Layout ของเขานะครับ Dimension นะก็จะประมาณนี้นะสามร้อยห้าสิบแปดคูณหนึ่งร้อยสามสิบคูณสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ย อ่า การันตีการกดปุ่มนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครั้งเลยนะครับถือว่า เยอะมากๆนะครับแล้วก็ anti ghosting เนี่ยเป็น full anti ghosting หรือ N key rollover หรือกดปุ่มพร้อมกันได้ทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดนั่นเอง นะครับผม ทั้งหมดเนี่ยปุ่มทั้งหมดบนคีย์บอร์ดนะครับมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ปุ่มนะครับแล้วก็ support นะครับ Windows เจ็ด แปด สิบ Mac แล้วก็อื่นๆนะครับ ส่วนใครที่ อัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับต้องอาจจะต้องรอการอัปเดตออกมานะครับ อีกทีหนึ่งนะอ่านี่คือคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตัวสเปคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงทั้งสีดำแล้วก็สีขาวกันเลย ด้านในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัว Quick Quick Guide แบบนี้มาให้นะครับ Quick Guide ก็บอกเรื่องของสเปคนะครับฟีเจอร์ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของการกดฟังก์ชันต่างๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าฟีเจอร์นิดนึงนะครับ ก็ที่เพิ่มเติมจากที่กล่องนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้จะมีทั้งหมด สิบสี่ โหมดไฟด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ โหมดไฟนะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้ที่ตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ มีโหมดไฟด้านข้างด้วย ตัวนี้จะมีไฟด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูด้วย มีสามารถ custom โหมดไฟได้นะครับ ทั้งหมด ห้า โหมดนี่นะครับ ที่เขาเขียนไว้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของสเปคนะ มาดูตัวจริงกันนะครับ นี่คือคีย์บอร์ดนะครับ EGA Type K เจ็ด นะครับ TKL นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟที่วิ่งอยู่ก็คือมันจะเป็นลักษณะของสเปกตรัมนะครับ ก็คือวิ่งเป็นแถบแบบนี้นี่ครับ เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวสีขาวกันก่อนนะครับ สีขาวเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าเพจนะครับ หรือว่าวัสดุทั้งหมดนะครับที่ผมจับอยู่ตอนนี้เป็นพลาสติกนะครับที่แข็งแรงนะครับทนทานนะทั้งหมดเลย ตัวคีย์บอร์ดนะครับจะไม่ใช่ จะไม่ใช่แบบปุ่มลอยนะครับ จะเป็นทรงแบบจมคีย์บอร์ดไปแบบนี้นะครับ โปรไฟล์ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ โปรไฟล์นะอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนี่ครับ นี่นะแล้วก็จะมีไฟด้านข้างนะครับ ไฟด้านข้างเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ ด้านหลังจะมีที่ปรับระดับนะครับหนึ่ง step ให้แบบนี้นะครับนะแล้วก็จะมีตัวกันลื่นนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ด้านหลังก็เขียนเป็นชื่อรุ่นนะครับ EGA Type K เจ็ด นั่นเองนะครับผมนี่คือสีขาว จะสังเกตว่าไฟนะ จะรอดนะครับทั้งคีย์ไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเห็นไหมนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกเล่นไฟคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็กดฟังก์ชันนะครับแล้วตามด้วยปุ่ม เอฟ เก้า นั่นเองนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สิบสี่ โหมดไฟนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟด้านข้างก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน ไฟด้านข้างก็กด ฟังก์ชันนะครับ แล้วตามด้วยปุ่ม insert นะ นี่มันก็จะเปลี่ยนไฟ ด้านข้าง แบบนี้นะครับ นี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนโหมดไฟด้านข้าง แล้วก็ สามารถ custom นะครับ สีไฟเองได้นะครับ นี่มันจะมีตัว ที่เป็นโปรไฟล์นะครับ อยู่ตรงเลขหนึ่งถึงเลขห้านะครับ ที่เขาเขียนว่า ซี เอ็ม หนึ่ง ถึง ซี เอ็ม ห้า นะครับ ก็สามารถบันทึก record การ การ custom ไฟไว้ที่ตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือสีขาวนะครับ ผมก็จะสวยงามแบบนี้เลย นะครับ มาดูตรงตัวสีดำนะ นี่นะครับ สีดำก็จะเป็นดำทั้งตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้นะครับ ที่เป็นสีขาวแค่นี้เลย นะครับ สีดำเนี่ยก็เหมือนกันไฟจะรอดทั้งคีย์ไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ไฟด้านล่างเนี่ยจะเห็นอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหม นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ สว่างมากนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆไฟ นะครับผม สีดำก็เหมือนกันนะครับ material ที่ใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ ทั้งหมดเลยทั้งตัว นะครับ แบบนี้เลยนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เราสามารถปรับทิศทางของโหมดไฟได้นะครับ ปรับ อ่า อ่า อันนี้คือปรับทิศทางนะครับ ปรับ ปรับทิศทาง ปรับความสว่าง นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของความเร็วนะครับ ของโหมดไฟ ได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง feeling นะครับ ของการกดคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ทั้ง Blue แล้วก็ Red Switch นะ ตอนนี้สีขาวที่ผมเอามาโชว์คือเป็น Red Switch นะครับ ส่วนสี ดำจะเป็น Blue Switch นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของ Blue แล้วก็ Red Switch นะครับ เรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับของเจ้าตัว EGA Type K เจ็ด ตัวนี้นะ หน้าตาซอฟต์แวร์เนี่ยก็เรียบง่ายมากๆนะครับ ถือว่าไม่ได้ใช้งานดูยุ่งยากมากนะครับ ตอนนี้นะ มาดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์นะครับ มีโปรไฟล์ทั้งหมด สาม โปรไฟล์ด้วยกันให้เราได้เซตค่าเอาไว้นะครับ ก็คือสามารถทำโปรไฟล์ได้เลย นะครับผม มีในส่วนของ Macro Editor นะครับ ก็คือเราสามารถเซตมาโครได้นั่นเองนะครับ แบบนี้นะ ก็ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นะ คลิกขวานะครับ New Macro นะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วก็กด Start Record นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับว่าเราจะมาโครแบบไหนนะครับ แล้วกด Stop นะครับ สามารถใส่ เมาส์ได้ด้วยนะครับ ใส่ตัวคลิกเมาส์ได้นะครับ left button right button นะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กด save นะครับ นี่คือชุดคำสั่งมาโครนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเซตยังไง นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ แล้วก็เราสามารถเอาตัวคำสั่งตัวนี้ นะครับ ไปใส่ที่ ปุ่มที่เราต้องการจะเซตเข้าไปก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่น ผมจะเซตเข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับของตัวคีย์บอร์ด ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกมาโครนะครับ จะเห็นว่ามี macro list เนี่ยขึ้นมานะครับ อยู่ที่ตัว ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ แล้วกดโอเค เนี่ย ตอนนี้นะครับ ตัวมาโครที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็จะมาฝังอยู่ที่ เลขหนึ่งแล้วนะครับ จะประมาณนี้ นะ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับ ในส่วนของการ setting นะครับ มันจะมีหลาย ๆ อย่างนะ อันนี้ เราสามารถ assign key เข้าไปใหม่ได้ครับ นี่ นี่นะ หรือว่าจะทำ multimedia key ก็ได้นะครับ มีเปลี่ยนปุ่มให้เป็น multimedia key เราก็ทำได้เหมือนกันเห็นไหม นี่นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ นะครับ ประมาณนี้ นะ ถ้าเราต้องการจะคืนค่าเนี่ย คลิกเข้ามาที่ปุ่มนะครับ ที่เรา setting แล้วก็กด ตัวในส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็นปุ่ม reset นั่นเอง นะครับ แล้วก็กดโอเคนะ มันก็จะ reset key ทั้งหมดออกไป นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของไฟนะ ก็กดติ๊กที่ตรง light นะครับ มันก็จะเป็น โหมดไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีโหมดไฟให้เล่นเนี่ย สิบสี่ โหมดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แบบนี้นะ ก็ เลือกเปลี่ยนได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ อความเร็วนะครับ มีมีความเร็วให้ปรับด้วยนะครับ ในในโหมดที่ปรับได้เฉพาะความเร็วมันก็จะขึ้นแค่ speed นะครับ ถ้ามีอื่นๆนะ มันก็จะ นี่นะครับ อย่างอย่างเช่นโหมดเอ่อ Respire นะครับ มันจะมี Color มาให้คลิกด้วยนะครับ เราก็สามารถ setting ค่า ได้นะครับ setting ค่าได้แบบนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โหมดไฟก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ ที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของ Gaming Mode ด้วย นะครับ Gaming Mode ของไฟนะ มันก็สามารถตั้งค่าแบบ ตามเกมได้นะครับ ที่เขา setting มามี เอฟ พี เอส ซี เอฟ ซี โอ ดี LOL แล้วก็ คิว คิว อันนี้ อันนี้ ซี โอ ดี เนี่ยน่าจะเป็น Call of Duty นะครับ LOL ก็น่าจะเป็น League of Legends นะ เอฟ พี เอส ก็เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ ส่วน คิว คิว ไม่รู้นะครับ คืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็ลองเล่นดูนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับทำ setting ค่าตรงนี้ได้ นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม restore นะครับ กดเนี่ยมันก็จะคืนค่าทั้งหมดให้ นะครับ ก็จะเป็นค่า default ไปประมาณนี้นะครับ setting เสร็จแล้วก็กด apply นะครับ มันก็จะบันทึกค่าไว้ให้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าคีย์บอร์ดนะครับ EGA Type K เจ็ด นะครับ Mechanical TKL ตัวนี้นะก็เป็นคีย์บอร์ดที่ น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ทาง EGA เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับทำออกมาได้ถือว่าตอบโจทย์ กับ การเล่นเกมในตอนนี้เลยนะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิป ใหม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Channel ของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ